วันนี้เราก็เวียนครบรอบมาคริสต์มาสอีกแล้วเร็วมากเลยครับ มา
แกล้งชนะดีกว่าดูซิเขาจะให้เท่าไหร่
3 2เด้ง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 ว้ายพี่ชนะ
หมดแล้วอ่ะ อุ้ย
จุ๋มไม่อยากได้เหรอ
ยกเลยยก
รอดอ่ะ
Signature IQ นะ เต้นพี่แกงเต้น
วันนี้เราก็เวียนครบรอบมาคริสต์มาสอีกแล้วเร็วมากเลยครับจะบอกว่าวันนี้ก็คือมีกิจกรรมเล็กๆที่เรา plan กันมาก็คือตั้งแต่เล่นเกมแลกของขวัญ แล้วก็กินข้าวง่ายๆวันนี้
จริงอันนี้ทำแป๊บเดียวมันมีตอนประมาณ 4 โมงเย็นได้ภาพบรรยากาศประมาณนี้ <laughs> ให้ชมก่อน
แล้วบุ๋มก็เป็นหวัดกลับมาจาก
และหนูก็คือวุ่นวายมาก
ญี่ปุ่น
และปีนี้เราไม่มีโอกาสแม้กระทั่งตั้งต้นคริสต์มาสด้วยซ้ำก็เลยยืมต้นคริสต์มาสที่พี่แฮมให้ปีนี้มาเอามาใช้เลยให้มันจบ น่ารักมากๆนะคะแบบนี้
ก็กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
เยอะเดี๋ยวเราเริ่มจากการอะไร เล่นเกม
ได้นี่เป็นปีที่เท่าไหร่ไม่รู้ซึ่งทุกปีจะไปจัดที่เขาใหญ่นะครับ ปีนี้ก็มันจัดที่บ้านแล้วกันนะโอเค
อ่ะเริ่มเลยเกมที่1 3คนแรกไป
ไม่น่ายากนะ ไม่น่ายาก
2
3
3ไป
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะโดนปะ
เสือดับก่อน
ไม่โดน
เสือดับ
ไม่โดน
หรือว่าเทส
เสือดับเสือดับ
อ่ะเดี๋ยวดับเก็บจานไว้นะ
ไม่เสือโดนเทียนหรือเปล่า
ไม่โดน
พี่แอมเก็บจานไว้ก่อน
ตัวโดนเสือชนะเสือเข้ารอบ
เอามาถึงเล่นต่อ
รอก่อน
ใช่เราจะแข่งคนที่ได้ที่หนึ่งแข่งตัวเอาไอ้กระดิ่งให้หน่อยสิอันหนึ่งอ๋อพี่เก่งเอาแล้วพี่เก่งเอาแล้ว มา
คาบ
คาบทุกคนคาบจานไว้ค่ะ
พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมนะ
เดี๋ยวจะเคาะให้
1 2 3ปั๊ม เฮ้ย เฮ้ยจบค่ะเข้ารอบค่ะ
ไปเซตสวเซตสูงวัย
อ่ะไปเซตสว
สูงวัย
1 2 3
อ๋อผมไม่
ทำสิ เร็วๆไม่มีใครดับ ไม่มีใครดับ แม่โดนปะไม่ได้แม่โดนเอาใหม่
เอาใหม่
แม่ไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายามรางวัลไม่ได้ใหญ่เลยขนาดนั้น
มา1 2 3 เจ็ดผู้ชาย1 2 3
พ่
พ่อโดนพ่อออก
อฟาวเลยโหตั้งใจโดนขนาดนั้นบอกโดนเหรอ
อาจจะยัง
มึนเหมือนกัน
ใช่เนี่ยไม่
ไม่หนุกเลยอ่ะ
อุ้ยหน้าพี่พีชแดงเลยอ่ะ
ไม่หนุกเลย
แล้วตะโกนบัวอะไร ห้ามโดนนะ
เออ ย้อนกลับมา
ห้ามเป่าห้ามเป่า ไอ้ใบ
ย้อนกลับมานะ
ไอ้ใบได้
มาพร้อมประจำที่ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมไหม1 2ยิว ยิว
ว้าย
เมื่อกี้กล้องจับไม่ทันค่ะ
มาเรามาเริ่มใหม่อีกครั้ง
เราก็เลยต้องเล่นใหม่แล้วก็เอาคน มา
เพราะว่าเหมือนแบบพร้อมกันแต่หญิงคือไม่ได้อยู่นะตอนที่เราเสร็จแล้วอะ
ได้อะ
ก็ยังไม่ได้
นะ
พร้อมไหม1 2
ของเยอะป่ะ
จานตะกล้องอยู่ไหน ดีโม่ปะ มาเดี๋ยวดูนับ พร้อมไหม ไม่มีใครพูดอ่ะ
พร้อมค่ะ
2 3ไป
โอ้ยเก่งอย่าแอปอย่าแอป อย่าแอปอย่าแอป เก่งอย่าแอปอย่าแอป เก่งแอปสวยเกิน
แบงค์ชนะ
จุ๋มชนะหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่ จุ๋มที่ทำไม่ได้เลยจะให้กิน
1,000 ไม่ใช่10,000ได้1,000
มาเมื่อกี้มายืนหน่อย
ยัง โอเค1 2
นาราแรง นาราแรง นาราแรงมาก นารา
หนูนาราเยอะ
เอ็บคนกว่า เซตต่อไปค่ะ
ปวดหัวแล้วนะ โอเคครับ
อ่ะ พี่พีกับแม่ก่อน
ใช่แน่เลย
1 2 3
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
พี่พีจะโดนอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
หรอ
1 2 3แบงค์แบงค์แบงค์ได้ และสุดท้ายคนชนะมาแบงค์
ของขวัญเป็นอะไรนะคะ
เงิน 1,000 บาท
จริง
ไม่น่า final แล้วเหรอ พร้อมยัง ฟังนะ1 1 1
เปื่อยแล้วค่ะจานเปื่อยค่ะ
3
แม่ลีชนะ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ
ปานาราได้ที่2นะคะ พ่อให้หนูกลับบ้านแล้วลูก100 100นะคะ และแบงค์ค่ะ แบงค์ที่3 50 บาทจ้า
ไม่ได้อ่ะ
เกมนี้ ชนะเอาไปเลย100จบ
1
2 3ไป
ตัวแล้ว
ตัวแล้ว
พี่จุ๋ม ใครชนะ
พี่แอม
เย้
เก่งฮะ
ถ้าบุ๋มชนะพีทให้บุ๋ม1,000
ได้
ถ้าพีชนะบุ๋มให้พี1,000
ได้ค่ะ
เราไม่โทษนะเรามาท้าอะไรกับคนหมื่นล้านวะ เท่าไหร่พี่ให้บุ๋มเท่าไหร่
ไม่ให้บุ๋มเท่าไหร่บุ๋มอยากได้เท่าไหร่ล่ะ
หมื่นล้าน พี่ให้บุ๋มเท่าไหร่
หมื่นล้านต้องไปขอพ่อก่อน
บุ๋มให้พี1,000
พี่ให้บุ๋ม1,000
งั้นบุ๋มให้พี100พอ
มา
แกงชนะดีกว่าดูซิเขาจะให้เท่าไหร่
5 4 3 2เด้ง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 ว้าย
หมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรพี่ให้บุ๋มไว้เก็บไว้นะ
เอาไป
พี่ให้บุ๋มไว้
ให้เอามากกว่านี้ไม่เอาแค่นี้หรอก5 4 3 2ไป
เหนื่อยแล้ว
แม่ตำนาน
แม่ชนะถูกแล้ว
ตำนานผมหลุด
พร้อมนะตัวเล็ก
ให้3รอบ
เอาแก้วนั้นไปนะ ตังกลับบ้าน
ให้3รอบไป1 2 3 1แล้วอ่ะไป
มันต้องอย่างนี้
ต่อไป ได้3ไปอีกคุณทายโยนสิ
แรงเลย
โยนเลยโยน
กดแรงๆเลยป้าบไม่ได้ไป
1เลย
ยิ้มเลย
น้องต้อย
หนึ่ง
ต้อยเอาดี
ๆคุณต้อย
ต้อย
โอ้ย
ต้อยเลง1,000ต้อยเลง1,000นะรู้เลย ต้อยเลง1,000
แกค่ะ
เอาซองคืนครับ
100
อุ้ยเก่ง
ขอร้อง
แรงไหมกดแรง
ได้หนึ่งซองครับ
มันทำไมออกง่ายกันจังเลย
แหมเลงอะไรอ่ะ โอ้ย
ว้าย
คืออะไรอ่ะ
แหมจุ๋มไม่อยากได้หรอ
เอา100
ได้แบงค์พันด้วยเหรอ พร้อมไหมพร้อมไหม1 2 3
เสือไม่ไถนาแล้ว เสือ
ต้องหยิบซองแม่ก็เอามาเลย 2,000
คืออยากได้เงินหมูขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มันจะได้ต้องไปเปิด
เปิดค่ะ เดี๋ยวจะได้แบงค์20เนาะ
ดวงไถนาจริงๆด้วย
เดี๋ยวผมเอาคืนให้นะ
ดวง
ของคุณ
เดี๋ยวนะ
เรา20ตลอดสาย
อัดเพิ่มเหรอ
ใช่ พี่พีทแล้วมาให้ตอนหลังเหรอ
แล้วเดี๋ยวจะเติมถ้วยนี้ให้ถ้าไม่มีใครได้
บุ๋มเอง
แรงแรงแรงครับ
คิดเยอะไป
พี่วีท
ก็หลับตา แล้วเอาตะหลิวตักมาหนึ่งครั้ง แล้วยกขึ้นมา ถ้าได้แค่ไหนก็เอาไปเลย
ปิดแมสก่อน เดี๋ยวคน พร้อมนะคะ
อย่ามาท้าหาอีกนะ
อ่ะ เริ่ม
ลงไปลงไป
ลงไปสิ
โอเคหมดเวลาโอเคหมดเวลาแล้ว
นี่แหละ นี่แหละ
บอกแล้วว่าจะให้ไม่ได้คนแรก
อ่ะ ไปค่ะ
โอเคหนึ่ง
โอ้โห
นี่ของเนาะ อ่ะ ไป
ไอ้เหี้ย
ไม่จริงๆเราไม่ต้องเอาไปลึกเราต้องอย่าโลภเราข้างบนข้างบนก็พอ
นี้แหละ
มันต้องเปลี่ยน
ใหญ่กว่านี้ไหม
ได้เนี่ย
อย่าโลภ
อย่าโลภ
อย่าโลภ อย่าโลภ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเล็งอยู่ว้าย
ฉันรู้เลย
แม่เยอะมาก ว้ายค้างไว้แม่ค้างไว้
แม่ลืมตาเถอะ
มันหล่นเดี๋ยวมันหล่น
จุ๋มอย่าลึกจุ๋มอย่าลึก
ขำหน้าแดงแล้ว อันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวจริงๆนะ
รู้เลยไม่ได้มันเบา
เขาก็เป็นอย่างนี้นะ
เอ้ยพี่พีทำได้จริงด้วย
เก่งไหมป้าจะเก่ง
เออ พี่พีได้โอ้ยจะเก่งทุกอย่างเลยมั้ง
เข้าใจยัง
เข้าใจ ไม่เห็นยากเลย
ใช่มาเลยขอลองหน่อย
ค่อยๆยกเลยค่อยๆยก
เอาขึ้นหน่อย เฮ้ย
ไม่มันต้องหาจุด
ด้วยรู้ยัง
มันต้องหา
แต่กำลังก็คือจบแล้วใช่ไหม
นี่
ถูกปะ ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆอยากให้ได้
เกือบแล้วนะตรงๆเอาตรงๆให้มันมีน้ำหนักแล้วค่อยๆเอาขึ้นน่ะ เดี๋ยวอย่างงออย่างงออย่างงอปลาย ให้ปลายมันเข้าหาตัว
จะได้ไม่ต้องมา จะได้ไม่ต้องรอแป๊บนึง
เอานับสิเท่าไหร่
อุ้ยนับก่อนนับก่อนนับ
เอาออกมา
เก่งอ่ะ
นาราดุนดูนก
มีใครยังไม่ได้เล่นไหม
นาราคาพี่ลืมแจ้งว่าเด็กถือเป็นโมฆะ ถือว่าเล่นเล่น
ถ้า ถ้ามาดีมากเลยอ่ะ ผัดกับข้าวปะ ผัดกับข้าวอ่ะ
ยกเลยยก โอ้ยเก่งมาก
กระดาษทั้งนั้นเลยดูกัน พี่วิทย์ อ่ะพี่วิทย์มาแกะเองพี่วิทย์มาแกะพี่วิทย์มาแกะ
อุ้ยได้เยอะนะ
พี่วิทย์มาแกะเองเลยค่ะโอ้อะแกะเลยค่ะ รอดอ่ะ
ต้องเต้นด้วยนะครับ
เหลือใครครบยัง
แบงค์ตูน
แม่เล่นแล้วอย่าหนู
เกือบ 3,000 อ่ะ
บอกพี่พีบอกพี่แอมเติมก่อนแป๊บนึง คนซองมีเท่าไหร่คะเอาใส่หมดเท่านั้นทุกคน
อุ้ยแอร์ขอร้อง อ๋อโอเค
เฮ้ย ตรงเลยตรงขึ้นมา
พี่แอมโลภอะโลภ
หมดทั้งหมดถังเนี้ย มันขึ้นมา
พี่แอมขึ้นเร็วไปนิดนึงอ่ะ
มันต้องค่อยๆเอาขึ้น
เกือบพี่แกมาแก
แบงค์
พี่แอมมาแกทั้งกองพูดเลย
ทั้งอันเนี้ย
แบงค์เอาให้ได้ทั้งหมดนะ
เกมเมื่อกี้แบงค์บอกว่าไง
เมื่อกี้เรา
เวียนหัว
แบงค์เอาเผื่อหนุ่ยด้วยเอาเผื่อหนุ่ย และหนุ่ยที่ไม่ได้มาเพราะเป็นอีสุกอีใสแบลมากอ่ะ
มาบอกกินตัวดูหิวเงินมาก
ได้ตามสบายเลยจะล้วงยังไงก็ได้ครับ ถูกเหลือแค่ตัก
เป็นชาวบ้านอ่ะ
แบงค์ตอนนี้ขึ้นมาเต็มเลย แบงค์แอบมองหรือเปล่า
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ อย่างนั้นล้วงหมดแน่นอน
อย่าโลภอย่าโลภ
อย่าเอามือหนีบแบงค์
มันต้องแบบให้มันสมดุลก่อนแล้วก็ยก
ยกเลยเร็ว
ไม่ได้
ไม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ร่วงหมด
ไม่มันยังมีฟองอยู่ล่างอยู่
มันยังได้อยู่เร็วๆดิ
แบงค์ยกเลย
ยกโอ้ย
อุ้ย
เก่ง
แบงค์อ่ะ
ชัดเลย
เสียใจมากอะแบงค์ทำไมไม่ได้อะ
แบงค์เห็นชัดเลย
เมื่อกี้เป็นไง จุ๋ม
พี่ตูนบอกไม่ต้องเชียร์กูนะรบกวน
ตรงนี้กำเลยต้องกำเลย โอเค
พี่แอมอ่ะ
แล้วก็
แต่ของพี่แอมอะขนลุกเลยอ่ะ
จุ๋มดำหน้าอย่างนี้เลย
แต่แอมขึ้นแบบลุดไปเลยร่วงบลับ
พี่แอมเกือบได้ทั้งหมดแล้วนะ
หนูพอพี่แอมไม่ได้จุ๋มอย่างนี้เลย
จุ๋มไม่ทำส้มตำไม่แจ๋ว
แต่ลูกพี่แอมได้คนเยอะเลยนะคนแรกเลยนะ
ตอนนี้นี่ทั้งกองเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ยกขึ้นมาได้เปล่า
พี่ตูนอันเนี้ยลดเลยค่อยๆเดี๋ยว
ต้องยกให้เลย
เชื่อไม่ค่อยได้แล้วกูว่า
อ้าวมันลดเลยตอนเนี้ย
ถ้าภาพมาหมดได้
พี่ตูนงัดเข้าตัวหน่อยงัดหาตัวค่อยๆยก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 
ได้เพราะว่ามันดันถึงขอบ
ได้ขึ้นแล้ว ค่อยๆยกค่อยๆยก โอ้ยแบงค์ทำอะไรอ่ะ ถ่ายไปให้หนุ่ยดูด้วยนะ
เก่งได้50 บาทตัวได้เท่าไหร่ละ
พี่เก่งได้เท่าไหร่นะ
เก่งได้50ตัวได้0 บาท
ตัวไม่มีดวงอะไรเลย
แล้วก็รู้ว่าถึงเวลาเนาะ
อุ้ยน่าจะเยอะที่สุดแล้วล่ะจันตูน
น่าจะเยอะกว่าพี่วิทย์อ่ะ
ใช่ เก่งอ่ะ
ร้อย
นี่ครับ
เท่าไหร่
1,000
ไม่ง่ายถ้าปิดตาแล้วมันไม่ง่าย มันต้องกะน้ำหนักให้มันแบบ ตอนเรายกเราจะรู้ว่ามันนิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ เล็กไปปะไม่ได้
นี่อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ค่อยๆครับค่อยๆ
อย่างเงี้ยไม่ได้นะ
อันนี้
ใช่มันหล่น
ปัดออก
เกมนี้ก็คือถ้าเขาเรียงของด้านหน้าให้เหมือนของในกล่องเขาจะได้เงินทั้งหมดในกล่องไปเลยแต่ถ้าถูกอันใดอันหนึ่งก็จะได้เงินตาม สิ่งที่ทับอยู่
วาย
ต่อเลย
ดูหน้าผมก็รู้ละ
อะไรวะ
ไม่มีลังเลนะจบค่ะได้50ค่ะไป
เรียงเลยเหรอ
ว้าวเก่งแฮะ50 บาท มา
ไม่อันนั้นมันจะมีใบว่าถูก อะไรเงี้ยอันนี้คือเรามีโอกาสรอบเดียวอ่ะ
50ค่ะ
ว่ามาเร็ว
วางเลยลูก
ตาม feeling
อ่ะ
ต้องเต้นเข้าไปด้วยนะ
มาต่อแถวเลยลูก
1,000เหรอ
มาแล้ว
กูเจภูมิใจแล้วดูดิ แล้วได้เดี๋ยวเก่งอ่ะ
50ค่ะแม่
ตัวเร็วตัด
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นแบบนั้น ว่ายอีกแล้วว่ายจะ
ท่าเยอะอย่างเงี้ย
ไปแล้วนะคะเก่งไหม ได้ลอยถึงแล้วนะคะ
นำไปแล้วอ่ะ
เอวมาถ้าเต้นเอวเอาคืนนะอ๋อเอวไม่มี
เอวไม่มี
กลับไป
ก็ไม่มีดวงเลยอ่ะ
จริงเหรอตัว
แย่มากอ่ะ
เฮ้ยเต้นว่ะเต้นอ่ะไปเต้นแรงกว่านี้แรงกว่านี้
เอว
ข้างหลังจะอ้วกแล้ว
เอวไม่มีเหมือนกันเลย
เราอย่าไปคิดเยอะเราอย่าไปคิดเยอะ ชนะเลิศ
เอาไปอีก100
อุ้ยโถเร็ว
อ่ะตัวอาคิวเต้นให้ไปเลย
คิวเต้นด้วย
มาไม่ใช่แค่เงินไม่เอาจังหวะก็ไม่เอา
มาคิวเร็ว
โทษนะรู้ว่าปกติคิวเต้นได้แรงกว่านี้ค่ะ
ถ้า signature ไม่มาเลยอ่ะเดี๋ยวโดน
อ้าวเต้นเบาไปหน่อยอะ
เอาคืนไปเถอะเนี่ยเก่งคันสะโพก
ไหนเต้นแรงไหนขอให้เขาให้
แรง
ทะลุบ้าแล้ว
โอ้ยข้อเข่านะ
เออ
อ๋อ
พี่พีเชื่อได้ปะเนี่ย
พี่พีชส่งบิ๊กปะเนี่ย
ไม่เลย
อุ้ยคิว
เป็นขอแรง
หญิง
เร็วเสือเต้นแบบเมื่อกี้เร็ว
ไม่กล้อง record อยู่
เฮีย เก่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
signature ไอคิวนะเต้น
signature คิวเต้น
กระโดดให้แล้วแหละ ใครทำก็ตลกกันได้เนี่ย
ดีนะกูไม่ทำ signature เขา
โอ้
อุ้ยโคตร
ถูกมาเลยเหรอ
เต้น
พี่เก่งเต้น ไฮไลท์คลิปไฮไลท์คลิป ไฮไลท์คลิป
พอแล้ว พอ ไม่มองใครไม่ต้องส่งซิก
เก่งสลัดทำไม
ขอบคุณค่ะ
พี่พีท
ดวงว่าจะซื้อหวยต่อไปนี่ถูกพอแค่นี้
ไม่ถูกเลยค่ะ
เอายากจังอะ
ไม่ถูกเลยเหมือนกันค่ะ ไฮไลท์คลิปอีกแล้ว ไม่ถูกเลยเหมือนกันค่ะ
คนถูกบทเก่งมาก
มีเกมอีกไหม
จริง
อะไรคะมะเร็ง
อาจจะยัง
ไม่เรียกนะ มะพร้าว
มันไม่ง่ายขนาดนั้น
มะยงชิด
ไม่มีจ้า
คุณพ่อ
มาเดียวโอ้ยมีมาเดียว
มี
ตอบอะไรนะ
อันนี้
พันหนึ่งเลยเหรอ
50
คนละรอบพอหรือว่าวนคะ
มะละกอ
ไม่มีทำไมผลไม้อย่างเดียวเลยอะ
มะนาว
มะนาวมี
น้ำจิ้มน้ำชา
ไปก่อนลูกป้าเสงอาจจะยัง
มะลิ
ไม่มีจ้า
เฮ้ยมี
มี
มี
มาอะไรนะ
มะละ เพราะเขาจะได้ถ่ายให้เห็นมะยม มีมะยม อยู่ดีก็ได้เงินอย่างเงี้ยเหรอแม่งง มะเหมี่ยว
ไม่มี
มะระขี้นก
ไม่ค่ะยาวไป
มะขาม
ไม่มี
มะเสง
เขาโดนเขาพุ่งพูดอยู่มะเสง
ใครบอก มาลุงมาลุง
อุ้ยเยอะด้วย
มะเฟือง
มะเฟือง
เอาแม่จะตอบมะเฟืองไหมแม่บอกกับพี่คิว
มะหาเศรษฐี
ไปเลยจ้ามหาเศรษฐีอ่ะเย็นเธอ จุ่มรู้ใจบุ๋มมาก
โอ้ย
มาอะไรนะ
มะโล
มาลง
เมื่อกี้มาเสงไปแล้วไง
แบงค์พันเลยเหรอ
มาไฟมี
อะไรมะเฟืองพันเดียวเนี่ยนะ
มาไฟ
ไป
ไม่มาเรา
เป็น character ไปแล้วพี่เดีย
ไม่ใช่
เก่งอ่ะ
มะเดื่อ
อะไรนะ
มะเดื่อคืออะไรอ่ะ
เป็นชื่อวัด วัดมะเดื่อ
วัดมะเดื่อ
โอ้ยแน่
วนหน่อยวนหน่อย มันไปแล้ว
คำใบ้คือ เป็นผลไม้ที่เอาไปทำยาอม
เร็วฮะ มาตุไม่ผ่านไปวนหน่อยวนหน่อย มาหาหิงเหรอลูกไปเชิญเลยลูกไป
เป็นผลไม้ที่เอาไว้ทำยาอม
หมูหาป้อมสองรอบแล้วไปเลย ใบเตยมาก ใบเตยมากๆเลย
อะไรวะ
ไปจ้ะ รู้อยู่ว่าใบเตยสยามมาก
ใบเตยอะมาลอง ก็นักร้องอะ
นั่นไง
มาแหวงแล้วไป search ที่ไหนไหน search ที่ไหนอะ
นี่นางเลย
search เขาก็ไม่ว่า
ๆฟังคำใบ้ฟังคำใบ้สุดท้าย ใบเตย
เป็นกิริยา
เป็นกิริยาใบมาตาใครมาวนมาเลย
เป็นพฤติกรรมแบบหนึ่งอะ
ใครคิด ไปค่ะไปค่ะ
มาหนุกเลย
มาเร็ว
ไม่มีใครมาเล่นแล้ว
ไปค่ะ
มันเกี่ยว
ถูกมาเอา200ใบเตยอย่ามานงอย่ามาโน
หญิง หญิง100
ป้าจับของขวัญมา
12 อัน
เจ๊โต๊ะ
มาหนุกเลย
เจ๊โต๊ะค่ะ
ใช่ครับ พี่พีท
หนามาก เราจูงแมวกี่โมง